นี่คือพระเอกผู้นำทีมงานนะครับพี่น้อง หรือตอนนี้ที่คนรู้จักกันมากมายก็คุณแบงค์-ศรราม หนึ่งในคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ สำหรับงานในคืนนี้ก็จะขอกราบขอบคุณ สำหรับเจ้าภาพคุณแสงสว่าง พร้อมด้วยอีกประมาณยี่สิบเจ้าภาพนะครับ ที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพริเกในคืนวันนี้ ก็มีบริษัทอนันทวี อู่เอกกระชัยเจริญการช่าง บริษัทเฟื่องฟูโลจิสติกนะพี่น้อง ได้หาทีมงานริเกศรรามน้ำเพชร มาแสดง ถวายกับเสด็จปู่ฤาษีพราหมณ์ พญาสิงหเดชเดชาเสด็จพี่ฉัตรแก้ว เสด็จแม่นางกวักและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองทุกๆเจ้าภาพในคืนวันนี้ ที่เป็นเจ้าภาพริเกคณะศรรามน้ำเพชร เฮ้ย ความพร้อมเพรียงอยู่ที่ไหนความสวยงามตกอยู่ที่นั่น คืนนี้เราแสดงอยู่ที่บ้านเลขที่สิบสาม ทับสามหมู่เจ็ด ตำบลหนองปากโรงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พรุ่งนี้วัดบางน้อยตำบลจอมปลวกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม และวันที่ยี่สิบแปดแสดงบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าหมู่หก ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ยี่สิบเก้าวัดนอกปากทะเล อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี สามสิบปิดท้ายของเดือนมิถุนา วัดบางเรนอำเภอบางเรนจังหวัดนครปฐม เฮ้ย อย่าลืมครับพี่น้ องวางงานไหว้ครูของทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชรกัดกันที่วัดพุทธไทยสวรรค์ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคม ยี่สิบเจ็ด ตอนเย็นมีพิธีสวดมนต์เย็นกลางคืนชมการแสดงลิเกเรื่องใหม่เลยนะครับพี่น้อง และยี่สิบแปดตอนเช้า ก็มีพิธีครอบครูครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นลิเกนะครับเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นช่างก็เข้าร่วมพิธีครอบครูได้นะครับ ไอ้หนูเต้นตาม้าหมุนตัวหน่อยสิ เอาแล้วครับไอ้หนูให้คล้องๆมาหน่อยจะได้สวย เฮ้ย โอ้โหคนละทิศคนละทางเลย ไอ้หนูของคนดูศรรามดิถ้าไม่ไหวก็หยุดไม่ต้องอายเออเดี๋ยวถ้าใครหยุดเต้นศรรามหักค่าตัวน้ำเพชรไม่จ่าย โอ้โห อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งเออให้มันพร้อมๆหน่อยเออ เฮ้ย เอาแล้ว เอ้ยจะมามันต้องอย่างนี้ดิ และแล้ว เจ้าหนุ่มสิงแก้วครับ ก็พกเกียร์ชาพร้อมด้วย สองดาวตลกนี่ครับ ดูที่ว่าจะไปช่วยทันหรือไม่ครับพี่น้อง ฟังการบริเวณจากทีมงานพิพาทสมานดุลจันทร์น้องติ้วบรรเลงพิพาทเอง อ้าว
เฮ้